มามา เลือดออก
ฮะ เป็นไงบ้าง
เจ็บมากเลยอ้า หลอกเล่นนะสอนมะเขือเทศ
อะไรพาเป็นอะไร
แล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  มามา มามา
เรียกอะไรเรียกอีกแล้ว ไม่ไปแล้วโดนหลอกสองรอบแล้ว
พร้อมไปเรียกม้ามากินเกี๊ยว
กินเกี๊ยวเหรอ ได้เลย มาม่ามากินเกี๊ยว
เกี๊ยวเหรอ ที่ซื้อมาจากตลาดใช่ไหม โอเค
ใช่
บีบก่อนใส่ถุงแล้วจะได้ไม่เลอะ มาม่ามากินเกี๊ยวแล้ว
ไหนเกี๊ยวอะ เอาพร้อมเสียงอะไรอะแกล้งหมามาใช่ไหมเนี่ยอะไรอยู่ที่ตูดเนี่ย
หมาตดแตก
มาตดแตก
หมาตดแตก
มาตดแตก
หมาตดแตก ตดมา
เอ๊ะมาตดแตก
มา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 โทรศัพท์หนูมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าดูให้หน่อยสิ
เป็นอะไรอะพาวเอาหมามาขอรหัสเข้าเครื่องหน่อยลูก
อย่ายุ่งค่ะ
เอาก็หมามาจะดูให้ไง อย่ายุ่งอะไรแล้ว รหัสเข้าเครื่องหน่อย
ก็บอกอย่ายุ่งค่ะ
น้องพาวอย่ามากวนประสาทได้ไหม รหัสเข้าเครื่องอะไร ไม่งั้นก็เอาไปทำเองเลยทำไม่ได้
ก็รหัสเข้าเครื่องอ่ะพิมพ์ว่าอย่ายุ่งไงคะมาหนูปลดล็อกให้
เอาไปทำเองเลย
แกล้งหมามาด้วยโซดาปาร์ตี้
เจ๊เนี่ยเหรอโซดาปาร์ตี้แล้วมันเป็นไงอ่ะ
ก็ง่ายๆเดี๋ยวเรามาทำกัน เฮ้ยมีฟองเหมือนเบียร์จริงด้วยใส่น้ำแข็งลงไป เหมือนไหมทุกคนเหมือนมากเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ฟินมากชอบ
ทำอะไรกันนะ กินอะไรกัน
กินอะไรให้ทาย
กินอะไรให้ทาย
กินเบียร์เหรอ ทำไมมีฟองเหมือนเบียร์เลยอะ
ชื่นใจ
ไม่ใช่เบียร์แน่นะ เฮ้ย ไม่ใช่เบียร์จริงด้วย
เย้
โดนหลอกอีกแล้ว
อีกแล้ว ม้าหนูมีอะไรจะให้ นี่ไง ทำไมม้าไม่กลัว
เจ๊ปั่นจักรยานลดความอ้วนกัน เอาดิเอาดิ
โอ้ยทุกคนเหนื่อยมากเลย ปั่นมาตั้งไกลแล้วเนี่ย ขาจะหลุดอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะพร้อม
โอ้ยพร้อมพอเหอะ ไม่ต้องลดหรอกความอ้วนน่ะ อ้วนอ้วนอย่างเงี้ยกำลังดี อ๋อ คืนนี้นอนกับหนูได้ไหม มานอนด้วยกันได้ไหมคะ
โห มาจะนอนกับหนูได้ยังไงลูก หนูสองคนน่ะ นอนดิ้นจะตาย
นะนอนกับหนูเถอะ หนูสองคนไม่ดิ้นหรอก
ไม่เชื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูนะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไว้ให้ดู ดูสินอนดิ้นขนาดนี้ ถ้าหม่าม้านอนด้วยสงสัยต้องโดนก้านคอแบบนี้แน่ๆ
มาเล่น zipline ได้ไหม
พาวจะดีหรอ มันต้องแข็งแรงมากเลยนะ ถ้ามันตกน้ำก่อนเนี่ย เจ็บตัวเลยนะลูก
มาหนูอยากลอง ยอมพี่แล้ว
โห มันสูงมากขนาดนี้เลยนะ
มามาหนูไม่อยากเล่นแล้วมันสูงมากเลยหนูเปลี่ยนใจแล้วดีกว่า
หม่าม้าก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกัน โห สูงจริงด้วยอะพาว แบบนี้หม่าม้าก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันน่ะ ยอมแพ้กลับเหอะลงเหอะนะ
มาไปเล่นสไลเดอร์กันเถอะเนี่ย
โห สไลเดอร์มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะหม่าม้ากลัวความสูง
ไม่สูงหรอกมาม่ามันมีอันเล็กนั่นน่ะ
เฮ้ย
มามาก็เล่นอันเล็กสุดไง ส่วนหนูจะไปเล่นอันใหญ่สูงสุดเลย
โหพร้อม มันสูงมากเลยหม่าม้าไม่เอาดีกว่าหม่าม้าขอเล่นอันเล็กสุดก็แล้วกัน
ผลักลงไปเลยดีกว่า
หุย เล่นทรายสนุกดีอะ
อุ๊ย ของใครอ่ะ เหยียบเลยดีกว่า
เฮ้ยพร้อมทำไมทำแบบนี้อะ
ของม้าเหรอ เหยียบอีกดีกว่า <laughs> เก่งมาสนุกจังเลย พร้อมที่ใส่ไม่ดีอย่าแกล้งกับม้า
พร้อม เหยียบทรายแล้วมันสนุกหรอ
ใช่มา มันสนุกลองเหยียบดูดิ
พร้อมทำทรายให้หม่าม้าหน่อยสิ
อ่ะมาม่าหนูทำให้
แล้วก็เหยียบแบบนี้เลยใช่ไหม นี่แน่
เอ้ามาม่าเหยียบของหนูทำไม
อ้าว ก็พร้อมบอกว่ามันสนุกอะหม่าม้าก็อยากเล่นด้วยดิ
หมาม้าปีนเองเลยเหรอ ระวังตกด้วยนะ
ได้เลยฝีมืออย่างหม่าม้ารับรองไม่ตกแน่ๆ
หมาม้าระวังนะ เดี๋ยวกิ่งมันก็หักหรอก
มารับได้แล้ว
หมาม้าได้ลองกองแล้ว งั้นพวกเราสองคนไปก่อนนะ
เฮ้ยสองคนนี้นี่จะทิ้งไปอย่างนี้เลยเหรอกลับมากันเฮ้ยเล่นแป้งกันด้วยอ่ะเฮ้ยเรามีแว่นป้องกันแป้งเข้าตา
มี
เอ้ เอ้ยมีแว่นก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เจ๊ผมมีเทคนิคหลอกหมามาให้ม้าไม่รู้ว่าผมเล่นเกมอยู่ ทำยังไงอะผม เดี๋ยวทำให้ดู ม้าม้าผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษด้วยอะอย่างขยันน่ะ
จริงเป้าขยันมากเลยเหรอ แบบนี้ต้องให้รางวัลซะแล้ว หูพร้อมขยันจังเลยอ่ะ อ่านหนังสือด้วย หูยขยันสุดๆไปเลย
อุ้ยตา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 ย
อะไรตายอะพร้อม อ่านหนังสืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรมาไม่มี
อุ้ยเจ้
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้หนูทำของตก
พราวพร้อมมาเล่นกันพราวพร้อมไม่อยู่
อย่างนี้เราจะเล่นกับใครเนี่ย
ก็เล่นกับหมาม้าไง เล่นกับหมาม้าแทนก่อน อันนี้มันใส่ยังไงเนี่ย ใส่ไม่เป็นอ่ะ
มาม่าก็ใส่ไปเถอะยังไงก็ได้
อ่า ได้แล้ว แล้วอันนี้มันมันใส่อันไหนอะคะพี่โอ๊ตเนี่ย อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ อันนี้ก็ใส่ไม่ได้อ่ะ เนี่ยใส่ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
โอ้ยพอพอใหม่จะกลับเนี่ยเบื่อมามามากเลย
เจ็บเท้าโอ้ยโอ้ยเจ็บ
แกล้งมาปะเนี่ยหมารู้ทันไม่ต้องมาแกล้งหรอก
มาก็ดูสิเนี่ยเลือดออกนี่ไงเห็นไหม
โหยเอาน้ำแดงมาทาหรือเปล่าเนี่ย สีแดงแบบเนี้ยไม่น่าใช่เลือดหรอก
เนี่ยติดให้ดูเลย นี่ไงเห็นไหมมะ
โหแค่แปะพลาสเตอร์ไม่เชื่อหรอก ใครจะเชื่อ น้องๆอ่ะ เชื่อไหมคะว่าผอมอ่ะเจ็บจริง